การทดสอบคุณภาพวัคซีนแอนแทรกซ์ การจัดการตัวอย่างก่อนการทดสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับตัวอย่างแล้ว จะมีการจัดการตัวอย่างตามมาตรฐานและส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการต่อไป โดยห้องปฏิบัติการดำเนินการทดสอบคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีการทดสอบต่างๆ ดังนี้ การทดสอบคุณลักษณะทั่วไป การทดสอบลักษณะภายนอกเป็นการวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพด้วยตาเปล่า เช่น การรั่วซึมของขวดวัคซีน และความเป็นเนื้อเดียวกันของวัคซีน การตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่าง โดยใช้เครื่อง pH meter ค่าความเป็นกรดด่างต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด การตรวจหาปริมาณโปรตีนตามวิธีลาวลี่ โดยใช้เครื่องวัดค่าดูดกลืนแสง ค่าปริมาณโปรตีนที่ได้ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด การทดสอบความบริสุทธิ์ โดยการทดสอบความปราศจากการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่น นำวัคซีนมาย้อมสีแกรมแล้วส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยจะพบเฉพาะเชื้อบาซิลัสแอนทราซิส ไม่มีการปนเปื้อนจุลินทรีย์ชนิดอื่น การทดสอบประสิทธิภาพ โดยการทดสอบปริมาณเชื้อแบคทีเรียในวัคซีนแอนแทรกซ์ เป็นการตรวจหาปริมาณเชื้อแบคทีเรียบาซิลัสแอนทราซิสที่มีชีวิต ที่สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่กำหนด นำวัคซีนมาเจือจางแล้วเกลี่ยเชื้อลงเพลต นำไปบ่มที่ตู้บ่มอุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง จากนั้นนำมานับคำนวณโคโลนี วัคซีนที่ผ่านเกณฑ์กำหนดต้องมีปริมาณเชื้อแบคทีเรียไม่น้อยกว่า 2 ถึง 10 ล้านโคโลนีต่อโดส การทดสอบความปลอดภัย โดยการฉีดวัคซีนเข้าใต้ผิวหนังของแพะทดลองปริมาณ 2 เท่าของขนาดที่แนะนำให้ใช้ จากนั้นสังเกตอาการเป็นเวลา 10 วัน แพะทดลองต้องไม่แสดงอาการผิดปกติทั้งบริเวณจุดฉีดและทางร่างกาย วัคซีนดี มีคุณภาพตามมาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบจากกรมปศุสัตว์